รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน สี่สิบ ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต สามสิบสาม ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
ค่ะ ดิฉันดลฤดีชัยสมบัตินะคะ สวัสดีค่ะคุณกัญญาสวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ อ่า มาเจอกับเราสองคนเนาะ ก็จะมีเรื่องราวพลังงานที่นำมาฝากกันนะ เหมือนเช่นเคยนะคะ
ใช่ ใช่นะคะ จริงก็เมื่อเช้านี้นะคุณ
เช้าตรู่
เช้าตรู่เลยนะคะ คุณอรรถพล
ค่ะ
ฤกษ์พิบูลก็ได้ฤกษ์ <laughs> ได้ฤกษ์เข้าสู่กระทรวงพลังงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานอย่างเป็นทางการ
เริ่มเข้ามาทำงาน
แล้วก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงนะคะ
ใช่ พระพรหมนะคะอ่า
ใช่ค่ะ
ก็ อ่ะ เป็นธรรมเนียมเนาะ ทุกท่านก็ต้องมาไหว้ตรงนี้เนาะ
แต่จริงๆแล้วดิฉันมองว่าท่านน่าจะมาไหว้บ่อยแล้ว
อ่า เพราะว่า เอ็นโก้เขาจะติดกับตึกปตท.อ่าใช่ไหม
ปตท. ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเวลามีใครเข้ารับตำแหน่งเนี่ย
อืม
ผู้บริหารก็ต้องมาด้วย
ก็มา คุณคุณอรรถพลก็มาบ่อยมารับรัฐมนตรีท่านก่อนๆอะไรเนี้ยนะคะ
มาบ่อย อ่าใช่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้มาคนละตำแหน่งแหละ
ใช่ วันนี้มา
<laughs> วันนี้มาตำแหน่งใหญ่เลย
มาเป็นเจ้ากระทรวงเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องนโยบายอะไรต่างๆอ่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยพูดให้ฟังนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านก็รีบนะ จากกระทรวงพลังงานเสร็จก็ไปต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีก ตอนนี้กำลังรัฐบาลกำลังเดินสาย หาภาคเอกชนหา
ใช่
โน่นนี่นั่นนะคะ
ค่ะ ก็ต้องจะได้รู้ความต้องการของเอกชนไงว่า เอ๊ะ จะให้ทำอะไร เดินหน้ายังไงจะมาคุยกันมาคุยกัน
อืม สี่เดือนนะสี่เดือนนะ ต้องรีบมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่ที่คุณกัญญาบอกคุณอนุทินบอกว่าจะทำงาน
ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะรอดูกัน
อาท่านก็ย้ำ ก็ยังเห็น <chuckles> ก็ทำงานเยอะอยู่นะ
ไป ใช่ไหมเห็นไปนู่นมานี่เยอะมากเลยนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะเวลาน้อยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอหลัง
อืม
สี่ เดือนอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาพัก
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวดูผลงานเอาเนาะไม่ได้ยากเรื่องพวกนี้ไม่ได้ยากนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าตั้งใจจริงในการทำงานก็ให้ได้เห็นผลงานเองแหละนะคะ
อืมค่ะ
อ่ะวันนี้ไปเริ่มกันที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนดีกว่านะคะเพราะว่ามีการแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการขยายการลงทุนในธุรกิจ Life Science จำได้ไหมที่ดร.คงกระพันธ์อินทราแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของปตท.เนี่ยพูดมาตลอดเลยบอกว่าหลังจากที่ท่านรับตำแหน่ง ซี อี โอ ใช่ไหมก็บอกว่าก็จะเน้นตัวธุรกิจหลักก็คือธุรกิจน้ำมันธุรกิจก๊าซอะไรเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ส่วนธุรกิจที่ไม่ใช่ core business เนี่ย
อืม
อย่างเช่นพวก อี วี เนี่ยตอนนี้เก็บไว้แค่สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าส่วนไอ้ตัวโรงงานประกอบเอ่ยอะไรเอ่ยที่ไปลงเคยไปลงทุนก็ทยอยทยอยลดหุ้นทยอยทยอยขายออกไปแต่ทีนี้ในส่วนของ Life Science เนี่ย
ค่ะ
คือมันยังกึ่งๆระหว่างจะขายออกไปหรือว่าจะเดินหน้าต่อแต่ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัท
อืม
Innobic Asia จำกัดเนี่ยซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ flagship
อือฮึค่ะ
ของตัว Life Science เนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของยาเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรเงี้ยเขาได้มีการขยายการลงทุนใช่ไหมเขาไปซื้อหุ้นในบริษัท
ค่ะ
Lotus Pharmaceutical Company Limited อ่าเราเรียกสั้นๆว่า Lotus ละกัน
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไต้หวัน
อืม
แล้วปรากฏว่า Lotus เนี่ยผลประกอบการดีมาก
อือฮึ ค่ะ
คือคือมันเป็นธุรกิจที่ปตท.ไม่ถนัดนะ
อืม
แต่ว่าพอเข้าไปลงทุนใน Lotus ปุ๊บเนี่ยผลประกอบการของ Lotus เนี่ยดีมาก
ดีอา
มีการแบบว่าฟีดรายได้ฟีดกำไรกลับเข้ามาที่ปตท.เลยทันที
อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็เลยเดินหน้าต่อ
อือฮึ
เดินหน้าต่อใช่ไหมคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่แจ้งไปเนี่ยก็บอกว่าบริษัท
ค่ะ
Innobic Asia เนี่ยก็มีการอนุมัติการลงทุนซื้อหุ้นทั้งหมดในบริษัท New Alvogen Group Holding Incorporated นะคะก็เรียกสั้นๆว่า Alvogen ยู เอส นะคะ
อือฮึ
โดยผ่านบริษัท Lotus ยู เอส Financial เอส เอ อาร์ แอล นะคะซึ่งเป็นบริษัทจัดตั้งขึ้นใหม่ของ Lotus นะคือจะเอาบริษัทเนี้ย
อือฮึค่ะ
เข้าไปขยายการลงทุนใน Alvogen ยู เอส นะคะซึ่งตรงเนี้ยมีมีมูลค่าส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่า Equity Value เนี่ยประมาณสัก หกร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โฮ
สูงนะ
เยอะมาก ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ก็จะประกอบด้วยสัดส่วนของเงินสดแล้วก็เงินกู้ของโลตัสเนี่ยประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึค่ะ
แล้วก็เงินจากแหล่งอื่นๆของผู้ถือหุ้นเดิมใน Alvogen ยู เอส เนี่ยนะที่เหลือ
อือฮึค่ะ
นะคะ ซึ่งตัว Alvogen ยู เอส เนี่ยเขาดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนาผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาเฉพาะทางในสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
ซึ่งการลงทุนอันเนี้ยมันจะทำให้โลตัสเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงตลาดยาในสหรัฐอเมริกาได้
อือฮึ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่นะ
เนาะ อืม
ใหญ่ที่สุดเลยในตลาดยาทั่วโลกเลย
อือฮึค่ะ
นะคะ แล้วก็จะเป็นการเสริมสร้างจุดแข็งของโลตัสในด้านของการวิจัยพัฒนาการผลิตแล้วก็การขายด้วย
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ไปสอดคล้องกับกลยุทธ์ของกลุ่มปตท.ในธุรกิจ Life Science พอดีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ในฐานะผู้ลงทุนที่จะจะสนับสนุนการเติบโตในธุรกิจยาของโลตัส โดยการพึ่งพาแหล่งเงินทุนของตัวเอง ควบคู่ไปกับการสร้างผลประโยชน์ระยะยาวให้กับกลุ่มปตท.แล้วก็สังคมไทย เพราะว่าตัวโลตัสเนี่ยเขาก็ธุรกิจเยอะ
ค่ะ
เราก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้เรื่องยาเรื่องอะไรแบบนำเข้านำเข้ามาได้ หรือไปขยายที่อื่นได้ คืออย่างน้อยมีรายได้มีกำไรฟรีเข้ามากับปตท.แล้วตัวกลุ่มของธุรกิจ Life Science เนี่ย ดร.คงกระพันธ์เนี่ยเคยประกาศไว้แล้วว่า ถ้ากลุ่มนี้จะเติบโตและเดินหน้าต่อต้อง
ดูแลตัวเองได้ อา
stand alone
ค่ะ
ต้องสามารถยืนบนขาตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยมองหาธุรกิจที่ทำให้กลุ่มนี้เติบโตได้ต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็ต่อไปเนี่ยบริษัท Innobic Asia เนี่ยก็มีแพลนนะ
อืม
ที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อที่จะขยายไอ้ตัว flagship ตัวเนี้ย
อืม
ให้มันเติบโตมากขึ้นนะคะ
อืม ก็เห็นแล้วเนาะว่า
อืม
Innobic เองเนี่ยเขาก็สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแรงพอสมควรเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
คือดิฉันว่า point หลักของเขาเนี่ยนะ
อืม
ที่ทำให้เขาเนี่ยเห็นเห็นแสงเห็นอนาคตอะไรเงี้ย ก็คือการที่เขาเนี่ยคือไปลงทุนในโลตัส
ค่ะ
ไปลงทุนในโลตัสฟาร์มาซูติคอล
อืม
แล้วเมื่อบริษัทเนี้ยแบบมันดีจริงๆ
อืม
ต้องต้องต้องยอมรับเลยนะว่าคนที่มองดีลการลงทุนในโลตัสเนี่ยคือเห็นอนาคตดีจริงๆนะอืมแต่จริงๆเนี่ยไอตัว Life Science เรื่องยาเรื่องแต่เรื่องอาหารเสริมเงียบๆไปเนาะตอนนี้
อา ใช่
แต่ว่าไอตัวมณีแดงอ่ะมันผลวิจัยมันยังไม่จบนะ
ค่ะ
เราต้องรอต้องรอก่อนว่าแต่ก่อนอ่าพอออกมาแล้วเนี่ยผลวิจัยมันจะดีไม่ดีเดี๋ยวจะเดินหน้าไม่เดินหน้าแต่ก่อนหน้านี้จำได้ไหม Innobic เคยออกผลิตภัณฑ์พวกแบบโปรไบโอติก
ค่ะ
อะไรพวกเนี้ยอ่านะคะแต่ว่าเขาก็คงดูอยู่ว่าตัวอาหารเสริมจะไปยังไงต่อไปหรือไม่ไปหรือยังไงนะคะแต่แต่แน่ๆตัวยาเนี่ยไปละ นะไปได้ดีนะคะ
ค่ะ
อืม
ดิฉันพาไปเกาหลีใต้กันบ้างดีกว่า
อ่าอันนี้บีกิมเนาะ
นะคะ ใช่ เป็นการลงทุนของกลุ่มบีกิมนะคะ
อืม ค่ะ
โดยคุณฮารันลิงนะคะ ประธานกรรมการบริษัทบีกิมพาวเวอร์จำกัดมหาชนนะ
นี่ ตำแหน่งใหม่นะ
ตำแหน่งใหม่แล้วอ่า
เพิ่งแต่งตั้ง
ใช่นะคะ ก็มีการพูดถึงนะคะ ความคืบหน้าของโครงการฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งยองกวางนักวอลนะคะ ที่เกาหลีใต้
<laughs> อันอย่างนี้คือบีกิมเนี่ย
ค่ะ
เขาไปลงทุน
อืม
ธุรกิจพลังงานหมุนเวียนในเกาหลีใต้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าคิดเป็นเมกะวัตต์เนี่ยก็หลายร้อยเมกะวัตต์นะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นพอร์ตการลงทุนที่ที่น่าสนใจ
อือฮึ
และทีเนี้ยเขาก็ไปดูโครงการที่เขาไปลงทุนไว้ โดยพาธนาคารกรุงเทพไปด้วย
อืม
อ่าเพราะธนาคารกรุงเทพเนี่ยเขาสนับสนุนเรื่องเงินทุนใช่
เขาเป็นพันธมิตรกัน อ่า ใช่ค่ะ
อืม
ก็สำหรับโครงการฟาร์มกังหันลมนะคะ กวางยองกวางนักวอลนะคะ ที่เกาหลีใต้เนี่ย
อือฮึ
ก็มีกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่
อือฮึ
สามร้อยหกสิบสี่จุดแปด เมกะวัตต์เลยทีเดียวนะคะ
อือฮึ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างเนาะมีความคืบหน้าไปแล้วถึง
อ่า
หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็น่าจะผลิตเชิงพาณิชย์ได้เนี่ยภายในเดือนมิถุนายนปีหน้า
ค่ะ กลางปีหน้าอืม
ใช่ค่ะ
ไวเนาะต้องสามร้อยกว่าเมกะวัตต์นะอืม
แล้วอยู่แบบกลาง
อยู่กลางทะเล
กลางทะเลใช่
เพราะว่าอยู่นอกชายฝั่งก็เอา
นอกชายฝั่ง
เอาเสากังหันลมไปปัก
ไปตั้งใช่ไหมอืม
ไปปักในทะเลอืม
ค่ะ ซึ่งโครงการฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งแห่งนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ในน่านน้ำบริเวณเกาะซงอีนะ
อืม
เขตนักวอลยองกวางที่จังหวัดชอลานัมโดนะคะก็จะมีการติดตั้งตัวกังหันลมเนี่ย
อือฮึ
หกสิบสี่ เครื่อง
ค่ะ
แล้วก็แต่ละเครื่องเองเนี่ย เขาจะมีกำลังการผลิต ห้าจุดเจ็ดเมกะวัตต์
เฮ้ยใหญ่มากเลยคุณแบบ
หกสิบสี่ เครื่อง
แบบเครื่องหนึ่งอ่ะห้าจุดเจ็ดเมกะวัตต์อ่ะ
อันนึงคือใหญ่มากจริง อ่ะใช่
ใหญ่เออ
ที่เคยเห็นนะนะ รวมกำลังการผลิตติดตั้งทั้งหมดก็อย่างที่บอกนะคะ สามร้อยหกสิบสี่จุดแปด เมกะวัตต์นะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเป้าหมายเนี่ยเดิน เดินหน้าดำเนินการเชิงพาณิชย์เนี่ย ซี โอ ดี
อือฮึ
กำลังการผลิตบางส่วนเนี่ยภายในสิ้นปีนี้ก่อน
อืม
ก็จะเสร็จสิ้นประมาณสัก เก้าสิบเอ็ดจุดสอง เมกะวัตต์
อ่า
แล้วก็จะดำเนินการทั้งหมดเนี่ยได้ทั้งหมดเลยเนี่ยกลางปีหน้า
ส่วนใหญ่เนี่ยไอ้กังหันลมไม่ว่าจะเป็นบนฝั่งหรือนอกชายฝั่งชายฝั่งอะ
อือฮึ
เวลาเขาติดติดตั้งเสาใช่ไหมเขาก็ปักปักปักไอ้ตัวกังหันลมไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
แล้วมันก็จะทยอยผลิตเหมือนเหมือนเหมือนของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนที่ไปลงที่ไต้หวัน
ยุนหลิน
อ่ายุนลินเห็นไหมอันนั้นก็ใหญ่นะเขาก็ปักปักปักแล้วก็ทยอยผลิตไฟฟ้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ อ่า แต่อันนั้นดูเหมือนไกลกว่าเนาะ
อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจมัน
เหมือนออก อาจจะเป็นทะเล
คือมันอยู่ในทะเลเหมือนกันแล้วก็ลมแรงเหมือนกันนะคะอืม
อืม อ่า ค่ะ ก็ทางบีกิมเองเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับสองเลยนะ ของโครงการฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งยองกวางนักวอเนี่ยนะคะ
อืม อืม อือหือ
อืม ก็มีธนาคารกรุงเทพ
อืม
ให้การสนับสนุนเรื่องเงินทุนเนาะ
อืม
ประมาณกว่า หกแสนล้านวอนเกาหลีเลยทีเดียวนะคะ อ่าแล้วเขาก็จะมีการออกแบบจัดหาแล้วก็ก่อสร้างโครงการนะ
อืม เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ไม่เพียงแค่ โครงการนี้นะ
จริงๆเขามีนักวอหนึ่งนักวอสอง
เขา อา
อ่าก็เดี๋ยวพอนักวอหนึ่งเสร็จใช่ไหม
ค่ะ
ทีเนี้ยพอพาธนาคารกรุงเทพไปดูโครงการใช่ไหมก็มีการคุยกันว่าเออเนี่ยมันสามารถทำนักวอสองได้
อืม อา แล้วก็ยังมีโครงการพลังงานหมุนเวียนอื่น ๆด้วย
ใช่ ใช่
รวมไปถึง เอ ไอ ด้วย
ใช่
<chuckles>
ซึ่งซึ่งซึ่งเขาจะขยายแบบเยอะมากในเกาหลีใต้อะไรเงี้ย
อา ค่ะ
บีกิมเขาไม่ทำมาเยอะมากแล้วก็ธนาคารกรุงเทพก็ให้คำมั่นสัญญานะ
อืม อืม
บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าจะขยายโครงการเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้เดินหน้าต่อ
ค่ะ อาเป็นพันธมิตรร่วมกันต่อไปเนาะอืม
เออ
ค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่มองหาฉลากตัวนี้นี่ไม่ได้เลยนะหลายสิบปีมาแล้วนะคุณ
อืม จนกลายเป็นว่า
รู้
พอเห็นปุ๊บ จะซื้อเครื่อง ส ใช้ไฟฟ้า หนึ่ง ชิ้นเนี่ย ต้องดูสัญลักษณ์นี้ก่อนเลย
เบอร์ห้า
ฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า นะสีเด่น
ใช่ไหม
ๆ แต่ว่าตอนหลังเขาก็จะมีเพิ่มดาวมาด้วยเนาะ
อืม ดาวหนึ่งดาวสองดาวสามดาว
อืม ใช่ค่ะ
ยิ่งมีดาวเพิ่มยิ่งประหยัดแต่คุณเชื่อไหมไอ้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าเนี่ยเขาทำมาสามสิบปีแล้วนะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นจากโครงการ ดี เอส เอ็ม Demand Side Management
อือฮึ ค่ะ
ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ยเขาริเริ่มมาคือริเริ่มจากการที่อยากจะทำยังไงให้มันเกิดการประหยัดพลังงาน
อืม อือฮึ ค่ะ
เออแล้วก็พัฒนาพัฒนาคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่แล้วก็คิดได้ว่าอ่ะถ้าจะประหยัดพลังงานนะคือเราเรามักจะมีแบบห้าปออย่างนี้ใช่ไหมปิดปรับเปิดเปลี่ยนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
อันนี้เขาก็คิดว่าไอ้ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็ควรจะประหยัดด้วย
อือฮึค่ะ
เขาก็เลยคิดไอ้ตัวฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าออกมา
เบอร์ห้าออกมา อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า
ค่ะ
คนก็จะนิยมซื้อเบอร์สี่เบอร์ห้าอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตอนหลังก็จะเป็นเบอร์ห้าอย่างเดียวเพราะรู้สึกว่ามันการประหยัดมันเข้าเส้นเลือดแล้วไงเออ
ประหยัดไฟแน่นอน อา ใช่ แล้วก็อย่างที่บอก แล้วก็จะมีดาวเพิ่มขึ้นมา
อืม ใช่ตอนนี้มีดาวเพิ่มขึ้นแล้วไง
ค่ะ
ซึ่งผ่านไปสามสิบปีต้องบอกเลยว่าโครงการอ่าฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าเนี่ยประสบความสำเร็จมากเลยนะเพราะเพราะว่าเขาก็มีเข้าไปในหลายหลายหลายเครื่องใช้ไฟฟ้า
อือฮึ ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ
อา
ตู้เย็น
มีมีเกือบหมดแล้ว อา โทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยใช่
พัดลม อ่า มีหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
เยอะมาก ๆเลยรอบ
เนี่ย
ๆตัวเรา
ระหว่าง ระหว่างคุยไปเนี่ยดิฉันก็พยายามสอดสายสายตามองไปว่ามีอันไหนบ้างนะที่ติดแบบว่าฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านะจากเครื่องปรับอากาศเนี่ยจริงๆตู้เย็นเนี่ยจริงๆเนาะอืมพัดลมจำได้อ่ะก็ครบรอบสามสิบปีไปละมีการฉลองใหญ่เลยอ๋อ
อือฮึ ค่ะใช่ค่ะ อาก็แหม ถ้าเป็นคนนี่ก็ เกือบครึ่งชีวิตแล้วนะสามสิบ
อา
นะคะอ่า
ใช
ใช่เขาก็เลยมีการจัดงานครบรอบ
่ อืม
สามสิบ ปีนะคะ โดยดอกเตอร์ประเสริฐสินสุขประเสริฐนะคะ ปลัดกระทรวงพลังงาน
อืม
ก็เป็นประธานเปิดงานครบรอบ สามสิบ ปี
ท่านเป็นประธานกรรมการของกฟผ.ด้วยไง
ใช่ ประธานของบอร์ดกฟผ.
อืม อา
เนาะ ก็เลยจัดงานโครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ด้วยรักและผูกพัน อ่า
รักนี่มีวงเล็บสบฤษีการันต์ด้วยนะรักโลกอืม
ก็คือเหมือนรักโลกอ่าใช่ค่ะ ก็มีผู้บริหารนะคะ
ไปร่วมเยอะมาก
ของกระทรวงพลังงานร่วมงานเยอะมากอ่านะ
อืม แล้วก็ผู้บริหารของกฟผ.ด้วย ถูกไหม
<chuckles>
แล้วพันธมิตรที่เข้าร่วมโครงการไงคุณมาตลอด
ใช
สามสิบปีไง
่ ใช่ก็จะเป็นผู้ผลิตอะไรอย่างนี้
เฮ้ยนี่จัดงานแบบ ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็พวกผลิต ผู้ ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าไง
ค่ะ
เออนะ
ก็งานก็จัดไปเรียบร้อยแล้วเนาะอืม
ใช่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เรื่องนี้เองนะคะ ดอกเตอร์ประเสริฐเนี่ยก็เลยบอกว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยได้มีการยกระดับ แล้วก็พัฒนาแผนอนุรักษ์พลังงานของประเทศ
อือฮึ อือฮึ
โดยที่มุ่งเน้นในเรื่องของมาตรการเชิงเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรม
อือฮึ
สำหรับการอนุรักษ์พลังงานนะคะเป็นการเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รองรับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี
ค่ะ อือฮึ
รูปแบบการใช้พลังงานนะคะ ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และก็ที่สำคัญเนี่ยต้องสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนนะ
ค่ะ อือฮึ
เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะ ภายในปี สองพันห้าสิบ นะคะ
อือฮึ
โดยโครงการฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า ที่กฟผ.ทำมาตลอด สามสิบ ปีเนี่ย
อืม
รวมไปถึงโครงการฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูงของพผ.
อืม
เป็น สอง โครงการที่บอกว่า
อืม
ตอนนี้ได้รับการยอมรับแบบกว้างขวาง
ส่วนใหญ่ไอ้โครงการ
อืม ประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง
อ่า ของพพเนี่ยจะเป็นไปใช้กับในโรงงานกับอาคาร
โรงงานอุตสาหกรรมอะไรอย่างนี้นะ
กับอาคาร
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นโครงการต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานเลยนะคะ
อืม
ทั้งในระดับประเทศเอง ระดับภูมิภาคอาเซียน แล้วก็ระดับสากลนะ
อือฮึ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองนโยบายของภาครัฐนะคะ ในการที่จะช่วยสร้างผลลัพธ์ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน
อืม ค่ะ
อืม ซึ่งกระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็ให้นโยบายไปในการควบรวมฉลากทั้งสองชนิด
อืม อ
เป็นรูปแบบเดียวกัน
ืม
อ่า จะได้สร้างความเชื่อมั่นไง คูณสองไปเลยว่าประหยัดพลังงานแน่นอนนะคะ
อืม อือ ๆ ๆ
แต่ว่าเขาก็จะเน้นในเรื่องของการยึดการสร้างคุณค่าเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้าและก็ผู้ประกอบการให้เพิ่มมากขึ้น
อือ ๆ ๆ ๆ อืม อือฮึ
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยฉลากเบอร์ห้าใหม่เนี่ย
อือฮึ
จะครอบคลุมทั้ง สี่สิบห้า ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เราพูดไปหมดเลยนะ อันนี้ สี่สิบห้า
ไม่หมดเยอะมาก
ผลิตภัณฑ์ นะ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆ
อืม
ก็จะมีการเริ่มวางจำหน่ายเนี่ยวันที่
ค่ะ
สิบหก
อืม
มกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ
อืม ค่ะ อะ
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านคุณนรินทร์ เผ่าวานิช อันนี้รองผู้ว่าการเชื้อเพลิงนะคะ
ค่ะ
รักษาการในตำแหน่งผู้ว่าการกฟผ. ก็เดี๋ยวคาดว่าพอรัฐมนตรีท่านใหม่มาแล้วเนี่ย
<chuckles>
น่าจะเร่งแต่งตั้งแล้วล่ะนำเข้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วก็คงไม่ต้องเป็นรักษาการละ
ค่ะ อืม
อันนี้ได้เป็นผู้ว่าการละนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่า สามสิบกว่าปีนะ ตั้งแต่กฟผ.เนี่ยเริ่มดำเนินโครงการฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าเนี่ยก็มุ่งที่จะยกระดับมาตรฐานอุปกรณ์ไฟฟ้าควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพนะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับรูปแบบฉลากเบอร์ห้าให้แสดงประสิทธิภาพได้มากขึ้น
อือฮึ ค่ะ
เป็นเบอร์ห้า สามดาว
อา
และก็เบอร์ห้าสูงสุดห้าดาวแล้วนะคะ
ห้าดาว ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี้ยมีผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากเบอร์ห้าทั้งหมดเลยเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
กว่า ห้าร้อยยี่สิบ ล้านดวง
อือฮึ ค่ะ
ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ถึง สี่หมื่น ล้านหน่วยนะคะ ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กว่า ยี่สิบสอง ล้านตัน
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นการปลูกต้นไม้เนี่ยนะ เทียบเท่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
อืม
ล้านต้นเนี่ย
โอ้โฮ
นะ
เยอะมากทีเดียวค่ะ
เออ
อืม
แล้วกฟผ.เนี่ยก็ยังเดินหน้าต่อนะคะ วางแผนดำเนินโครงการฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ห้าเนี่ยไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็ขยายผลไปยังบ้านอาคารโรงเรียนแล้วก็โรงแรมด้วย
อือฮึ ค่ะ
โรงเรียนสีเขียวเขาก็ทำเยอะแล้วนะ
ใช
หลายโร่งเรียนแล้วนะ
ใช่ค่ะ อืม
อืม อันนี้มันก็จะทำให้เป็นการกระตุ้นเนาะ ให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าแบบแพร่หลายเลย
อือฮึ ค่ะ
เออ ซึ่งก็แน่นอนแหละ พันธมิตรก็พร้อมที่จะร่วมมืออย่างเต็มที่เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ร่วมมือไปกับพผ.ด้วย ในการที่จะช่วยกันสนับสนุนพัฒนาฉลากเบอร์ห้าใหม่ไปสู่การสร้างโลกสีเขียวที่ยั่งยืนด้วยนะคะอืม
ค่ะ ก็
อันนี้เรื่องดีนะเพราะเราได้ใช้ด้วยนะ
นะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อา ประหยัดพลังงานด้วย แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วย ประหยัดค่าไฟฟ้าไง
คุณรู้ว่า
ช่วยโลกด้วย อืม
เนี่ยกว่าเขาจะสร้างแบรนด์เบอร์ห้ามาได้เนี่ย
ค่ะ
โอ้โห ใช้ความพยายามมา สามสิบ ปีถึงได้รับความนิยมมหาศาลเลยนะ
อือฮึค่ะ
ต้องถือว่าเป็นโครงการที่ใช้ความตั้งใจและความอดทน แล้วก็แบบแน่วแน่อย่างมากเลยว่าอยากจะประหยัดพลังงาน แล้วทุกวันนี้ได้รับการยอมรับอย่างมากเลย
จริง ๆคือพอเห็นฉลากนี้ปุ๊บ ทุกคนก็มั่นใจอา
วางใจเลยเนาะ
ว่าประหยัดพลังงานแน่นอนตัวนี้นะคะ
วางใจเลย อืม นะคะ อ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เรามาพูดคุยกันวันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ อาจจะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าท่านรัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ย ท่านจะแถลงนโยบายแบบเต็มๆวันไหน เพราะว่าเราอยากจะพูดคุยในทุกมิตินะคะ
อา ค่ะ
เพราะว่าได้มีโอกาสได้เจอละ แต่ว่ายังพูดคุยกันน้อยไป ยังไม่ได้แบบรัฐบาลเองก็ยังไม่ได้แถลงนโยบายนะ
อืม จะได้ฟังนโยบายอย่างชัดเจนนะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะอืม
ใช่ไหม ใช่ แต่ไงก็ต้องรีบแล้วนะ เพราะมีเวลาแค่สี่เดือนนะตอนนี้เออ
<chuckles> ค่ะ
จริงๆอยากให้อยู่นานๆกว่านี้ ก็ รอดูไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะคะ
อ่ะรอดูผลงานก่อนละกันเนาะอืมค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่นะคะก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ หลายๆช่องทางของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast TikTok แล้วก็ X ด้วยนะคะ
X ด้วยค่ะ
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตทสผจึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน สี่สิบ ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต สามสิบสาม ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า